สวัสดีครับ พบกับผมเบียร์นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับที่ผม อัดขึ้นนะครับสำหรับเป็นแนวทางให้กับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมนะครับ ที่กำลังจะหา ที่เรียนหรือว่ามีเป้าหมายในอนาคตนะครับน้องๆที่ตั้งใจไว้ว่า จบม หก ไป จะไม่เรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับหรือคิดที่จะ ไปสอบเป็นข้าราชการเนาะเป็นทหารเป็นตำรวจเนี่ย พี่ก็มีแนวทางมาแนะนำให้น้องๆอยู่นะครับก็ อันดับแรกเลย คือน้องต้องตั้งใจเรียนนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับทุกคนนะครับ คือถ้าน้องตั้งใจเรียนอ่ะเอาง่ายๆว่า เอาตั้งแต่ม หนึ่งอ่ะตั้งแต่น้องเข้ามัธยมต้นมา น้องมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นนายร้อยอย่างเงี้ย มันจะง่ายมากนะครับถ้าสำหรับชั้นม.ต้นถ้าน้องเข้าใจนะเพราะว่าจบโอกาสที่ว่ามีสิทธิสอบเป็นนักเรียนเตรียมหรือนักเรียนนายร้อยเนี่ย มันมีอยู่แค่ของเวลา เนาะเท่าที่พี่รู้เนี่ยก็คือ จบม สามกับ ประมาณม สี่อ่ะเออช่วงนี้แหละก็จะเป็นช่วงที่สามารถสอบได้เนาะ แล้วก็ หรือถ้ามันไม่ได้ซึ่งมันโอกาสเป็นไปได้อะมันก็มีน้อยเนาะสำหรับนักเรียนเตรียมเนี่ย ก็น้องก็มาตั้งตัวใหม่น้องอย่าเพิ่งท้อนะก็มาสอบตอนม หกจบม หกละเออมันก็จะมีสอบเป็นเขาเรียกว่านายทหารชั้นประทวนเนาะ ก็จะมีสิทธิสอบตั้งแต่ นักเรียนนายสิบ แล้วก็นักเรียนจ่าทหารเรือเนาะนักเรียนจ่าอากาศนักเรียนจ่าอากาศก็เหมือนกันก็จะมีสอบสองช่วงคือ จบม สามกับม หกเนาะสอง สองครั้งสอง สองโอกาสนะแต่สำหรับนักเรียนจ่าทหารเรือเนี่ย กับนักเรียนนายสิบทหารบกเนี่ยเขาจำกัดอายุอยู่ที่อาจจะยี่สิบ นักเรียนนายสิบอาจจะยี่สิบเจ็ดนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบสี่นี่แหละส่วนนักเรียน จ่าทหารเรือเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเนาะอายุยี่สิบปีซึ่ง ถ้าตามปกติแล้วน้องๆหรือ จบ ชั้นม หกมาก็อายุประมาณเท่าไหร่ อายุ สิบแปดเอออายุสิบแปด ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสอีกสองปี ก่อนอื่น ที่จะพูดถึงเนี่ยคือ นักเรียนจ่าทหารเรือก่อนเลยอ่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ก็รับราชการเป็นทหารเรืออยู่เนาะ เป็นชั้นยศจ่าเอกอยู่นะครับก็ต้องสอบไปเป็นพันจ่าเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าอยู่เพิ่งรับราชการได้ สามปีนะครับ เอาเริ่มแรกเลยประวัติของพี่ก่อนมาเป็น ข้าราชการเนี่ย พี่จบจากโรงเรียน ดังอ่ะของตัวอำเภออ่ะ เออแต่พี่การเรียนพี่ไม่ได้ดีนะครับ พี่จำได้ว่าตั้งแต่ม หนึ่งถึงม สามเนี่ยเพื่อนพี่นะเรียนเก่งแทบทุกคนนะครับ แต่พี่ก็อยู่ในระดับกลางอ่ะไม่ได้ขี้เหร่อ่ะอย่างมีแปดห้องพี่ก็อยู่ห้องสี่อ่ะสามปีเลยครับม หนึ่งม สองม สามอ่ะ แล้วจบม สามพี่คิดว่าจะไปสอบอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นเพื่อนไปนะก็ไปตามเพื่อน ก็ไปสอบเป็น นักเรียนนายร้อยตำรวจนะ นักเรียนเตรียมนั่นแหละแต่ว่ามันเป็น เหล่าของตำรวจเนาะก็เรียกว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจนั่นแหละ ก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อ่านหนังสือเลยเนาะ บางคนนี่ก็มี ความแน่วแน่ตั้งใจเนาะเพื่อนพี่เนี่ย ตอนนี้ก็ เป็นนายร้อยละร้อยตรีจบใหม่ เป็นเหล่าทหารบกเนาะ เราจะไม่พูดถึงเขานะครับเขาประสบความสำเร็จแล้วแต่ก็ไม่ได้ยิงอะไรนะเขาก็ทักทายมาพี่ตลอดนะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่คบได้เนาะ บางคนนี่หลุดไปเลยนะครับ พอไปแบบนั้นก็หลุดไปเลยก็ เหมือนอยู่ฟ้ากับเหวอ่ะเราเป็นเหวนะครับนะ ว่าไป แล้วก็ พี่เนี่ย สอบไม่ติดใช่ไหมพอมาม สี่ พี่ไม่คิดอะไรเลยครับพี่ใช้ชีวิตแบบกินเที่ยวเมาเละเทะ จนผลการเรียนพี่อ่ะ ออกมานี่แค่เกรดมันจะมีถึงเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม พี่ได้แค่สองกว่า เออสองกว่าเท่านั้นแหละ แล้วคิดดูว่า มันจะไปทำอะไรได้เกรดสองกว่า จนมาเทอมที่สองเนี่ยของม สี่เนี่ย พี่รู้สึกว่ามันจะแย่ลงไปเรื่อยๆนะ พี่ก็เลย พลิกผันตัวเองนะกลับตัวกลับใจงดอบายมุขทุกอย่างเนาะ พี่กลับมา ตั้งใจเรียนอีกครั้งหรือว่าไปคบหากับเพื่อนในกลุ่มนะ ที่แบบว่าจะเป็นผู้หญิงก็ช่างจะเป็นผู้ชายก็ช่างอ่ะที่เป็นเด็กเรียนอ่ะพี่พยายามเข้าหาพวกเขา ทั้งงานกลุ่มงานเดี่ยวหรือว่า การบ้านหรือวิชาอะไรที่เราไม่เข้าใจเนาะเราก็จะไปถาม แต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ตั้งใจนะว่าพี่จะไปสอบเป็นข้าราชการหรือเป็นทหารอะไรพี่ต้องการแค่ว่าให้เกรดพี่อ่ะมันดีขึ้น ดีขึ้นในที่นี้คืออะไร ก็คือว่าเวลาจบม หกอ่ะ ถ้าเราไปไหนไม่ได้จริงๆอ่ะ เขาเรียกว่า admission เออ admission นี่ก็คือ การยื่นเกรดเข้ามหาวิทยาลัยตามสาขาหรือเอกที่เราถนัดหรือเราชอบเนาะ มันจะง่าย ถ้าเกรดเราเยอะมันจะง่าย แต่บางโรงเรียนนะพี่ยอมรับว่าไม่ได้โทษอาจารย์นะ ไม่ได้โทษคุณครู ที่ท่านปล่อยเกรดให้นักเรียนอ่ะ เพราะว่าความตั้งใจของ ครูอาจารย์อ่ะเขาก็อยากให้นักเรียนมีอนาคตที่ดีเนาะ แต่ เมื่อให้ไปแล้วอ่ะ อยู่ที่ว่าปลายทางนักเรียนเนี่ย จะไปสานต่อได้หรือไม่ดังนั้นก็ มันก็ไม่สำคัญเท่า ตัวเราเนาะครูเขาทำครูอาจารย์เขาส่งได้แค่นั้นแหละเนาะ สำหรับพี่อ่ะพี่กลับมาแบบฟุกมากเลยนะ มาม ห้าเทอมหนึ่งอ่ะเกรดพี่ตีไปที่ สามจุดศูนย์สอง เออ มันดีขึ้นมันไม่ได้อยู่ที่เลขสองแล้วมันไปที่เลขสามแล้ว แล้วก็เทอมสองขึ้นมา สามจุดสอง กว่าเออจำได้อยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วขึ้นมาม หกเทอมหนึ่งอ่ะ เกรดคงที่นะอยู่ที่ สามจุดสาม กว่า จบเทอมสองก็ สามจุดสาม กว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แล้วมันเอามาเฉลี่ยรวมอ่ะใน admission อ่ะมันจะให้ใช้เกรดห้าเทอมเนาะในการแอดเข้ามหาวิทยาลัย แล้ว รู้ไหมอะไรที่เปลี่ยนใจพี่ไม่ให้พี่เลือกมหาวิทยาลัย เพราะก่อนจบม หกอ่ะโรงเรียนพี่อ่ะจะมีพวกนายร้อยพวกนายสิบพวก จ่าอากาศพวกนักเรียนจ่าทหารเรือเนี่ย มาแนะนำนะ เออว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้จบมาสบายมีงานทำมีสวัสดิการให้เออ ความคิดพี่น่ะเปลี่ยนไปเลยนะ จากที่แบบว่ามหาวิทยาลัย เป็นเป้าหมายของพี่นะ ไม่ใช่แล้ว พี่เปลี่ยนไปเลยแบบ กูต้อง ไม่ใช่วะมหาวิทยาลัยมันไม่ใช่ทางวะ มันต้องไปเป็นแบบนี้ อย่างน้อยก็ไม่เสียเงินค่าเล่าค่าเรียน จบมามีงานทำมั่นคงข้าราชการพ่อแม่สบายนะ พี่เปลี่ยนไปเลย แต่เมื่อจบม หก ไปแล้วอะไรทำให้พี่ ต้องเสียสติอยู่พักหนึ่งอะ คือพี่มีทั้งหมดอะเพื่อนอะที่ไปสอบด้วยกันอะมีทั้งหมดอยู่ เก้าคนนะที่มีความคิดเหมือนกัน ก็ไปสอบ ครั้งแรกสอบ นักเรียนนายสิบ พี่จะบอกให้ว่าข้อสอบนักเรียนนายสิบอะหนึ่งร้อยห้าสิบข้อ แต่เวลาเก้าสิบนาที นะหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีกับข้อสอบหนึ่งร้อยห้าสิบข้อ น้องคิดเอาแล้วกันว่า น้องต้องทำข้อสอบยังไง นะ สำหรับพี่อ่ะไม่ทันนะทำไม่ทัน ข้อละหนึ่งนาทีแต่บางข้อพี่คิดไปแล้วสองนาทีอ่ะ เออ คิดเอาง่ายๆ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่เก่งจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างยากเนาะจะเอาเทคนิคที่แบบว่า กาเฉพาะข้อที่มั่นใจอ่ะอ่านเฉพาะข้อที่มั่นใจอ่ะ แล้วเราอ่านข้อที่มั่นใจอยู่ประมาณหนึ่งนาทีอ่ะ แล้วต้องไปพลิกหน้าอื่นเพื่อหาข้อที่มั่นใจอีก มันไม่ทันแล้ว สำหรับพี่ก็เออตัดใจแล้วปีแรก แล้วอีกสนามสอบหนึ่งในตอนจบม หกนะก็จะเป็นสนามสอบของ นักเรียนจ่าทหารเรือเนาะอันนี้ก็ ทำข้อสอบได้นะมีเวลาเหลือนะแต่ว่า ก็ก็สอบติดนะสอบติดข้อเขียน ในสนามที่สองเนาะสอบติดข้อเขียนส่วนจ่าอากาศพี่ประเมินตัวเองแล้วว่าพี่ไม่ไปสอบ เพราะว่าพี่เคยไปเปิดเจอข้อสอบจ่าอากาศเนาะข้อสอบจ่าอากาศนี่พอๆกับข้อสอบนายร้อยเลยนะ ความยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเพื่อนพี่ไปสองรอบตอนมสาม แล้วก็มหก ก็เป็นโอกาสที่ยากนะที่ว่าจะติดน่ะ เพื่อนพี่บอกว่าข้อสอบนี้ไม่ต่างจากนายร้อยเลยแล้วก็อัตราการแข่งขันสูงมากนะครับสำหรับจ่าอากาศเนี่ย พี่ก็เลยไม่ไปสอบนะพี่สอบอยู่แค่สองอย่างก็คือ จ่าทหารเรือกับนายสิบทหารบกเนาะ แล้วก็ เอ่อ ตำรวจเอ่อ เมื่อน้องจบม หกมาใหม่ๆเนี่ยน้องยังไม่สามารถสอบตำรวจได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ทางโรงเรียนอ่ะ เขาจะยังไม่ออก วุฒิหรือว่าเกียรติบัตรเนี่ยที่น้องจบม หกอ่ะวุฒิการศึกษา มันออกให้ไม่ทันหรอก ทุกโรงเรียนอ่ะถึงจะขอใบรับรองอะไรน่ะตำรวจเขาไม่รับนะครับเพราะว่าตำรวจเขาต้องแบบว่า เอกสารต้องเป็นตัวจริง ทุกอย่างนะครับ พี่ก็เลยไม่ได้ไปสอบในปีนั้นนะ พอ พี่สอบติดจ่าทหารเรือในปีแรกเนาะ พี่ก็ไปทดสอบร่างกาย ไปทั้งหมดอ่ะมีสอบติดอยู่สี่คน เนาะ สี่คน จากเก้าคนนะ ก็สี่คน ไปทดสอบร่างกาย พอผลรอบสุดท้ายออกมาก็มีติดอยู่แค่คนเดียวเนาะตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ของพี่เองนี่แหละก็เจอหน้ากันก็จะข่มๆกันหน่อยเนาะเพราะนับถือตามรุ่นก็ว่ากันไป แล้วก็อีกสองคนนึงก็ ติดสำรองนะแล้วรวมหมายถึงรวมถึงพี่ด้วยที่ติดสำรองอ่ะ รวมเป็นสามคนที่ติดสำรองแต่ว่า สองคนนั้นอันดับต้นๆเลยแต่ว่าไม่เอาสละสิทธิ์ไป แล้วก็พี่อันดับเกือบทิ้งท้ายอ่ะเขาก็เรียกไม่ถึงเออ ตัวสำรองมีทั้งหมด สองร้อย สี่สิบ พี่อยู่คนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่านี่แหละจำไม่ได้นะประมาณนี้แต่ไม่ถึงสองร้อย เรียกไม่ถึงเออทำไงอ่ะเจ๊งนี่ทีนี้ พี่ก็ <laughs> ยังมีเวลาเนาะพี่ก็ไป เอาเกรดอะไปแอดมิชชั่น ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนาะ ก็ได้อยู่สองที่นะก็คือมราชภัฏเชียงใหม่กับมราชภัฏอุตรดิตถ์เนาะ สำหรับอุตรดิตถ์เนี่ยพี่ก็อยู่ใน คณะครุศาสตร์นะครับเอกคณิตศาสตร์เนาะสำหรับเชียงใหม่พี่แอดไปที่ เกษตรเกษตรศาสตร์เนาะ เออแต่ไม่ใช่มเกษตรหรอกก็คือเป็นเกษตรเนี่ยก็คือเอกเกษตรนั่นแหละ พี่ก็ไม่เอาพี่ก็มาเรียนครูนะตามคำแนะนำของญาติญาติพี่น้องแหละบอกว่า เรียนครูอ่ะมันดี ดีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้ครูล้นตลาดนะครับ ล้นตลาดในที่นี้คือ ทุกมหาวิทยาลัยอ่ะมีคณะครุศาสตร์ นะครับทุกมหาวิทยาลัยแทบทุกมหาวิทยาลัยเลยมีคณะครุศาสตร์ แล้วอัตราการแข่งขันในการสอบบรรจุ น้องคิดเอาละกันว่าปีหนึ่งอ่ะนักศึกษาจบคณะครุศาสตร์มากี่คนกี่เอกนะครับ แล้วหนึ่งเอกอ่ะทั้งประเทศอ่ะมีกี่เท่าไหร่ไม่รู้ อย่าง รุ่นนี้จบมา สี่หมื่น คนอ่ะแบ่งเป็นเอกคณิตศาสตร์ หกพัน ในปีนั้นสอบคัดเลือกเข้าบรรจุเป็นข้าราชการ อยู่ เท่าไหร่ แปดคนอ่ะแปดคนขึ้นบัญชีไว้อีก ขึ้นบัญชีไว้อีกสักแปดร้อย หกร้อยเออ ประมาณนี้ ก็โอกาสที่จะเรียกครบหมดก็มีนะครับเพราะว่าเขาจะเรียกอยู่ประมาณสองปีเนาะ พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปมหาวิทยาลัยอยู่แล้วแต่ก็มา มาถึงอะไรอะ มาถึงจุดนี้แล้วอะน้องจะให้พี่ทำไงเนาะ พี่ก็ต้องไปนะเพราะว่าพี่จะ ความตั้งใจพี่อะพี่อยากอยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆอ่านหนังสือสอบ นะอ่านหนังสือรอสอบอีกรอบนึง มันคับแค้นคับคานะมันอยู่ในใจเนาะเรา เราสอบไปแล้วอ่ะแล้วมันติดตัวสำรองอ่ะเราคิดว่าเออครั้งหน้าเราน่าจะทำได้วะ พี่ก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยนะ เอาตรงๆว่าพี่ไปเรียนมาปีหนึ่ง ปีหนึ่งนะครับ ไม่จบ เพราะว่าพี่สอบได้ อ่า ถามว่าทำไมถึงสอบได้ เพราะว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่มหาวิทยาลัยนะ พี่มีความคิดของพี่ตั้งแต่อยู่มัธยมอ่ะ ไอความคิดตัวนี้แหละมันสำคัญนะสำหรับน้องๆอ่ะ เพราะว่าถ้าน้องไม่วางแผนอ่ะ แล้วน้องไปแบบว่ายังไง เหยียบเรือสองแคมอ่ะ โอกาสที่น้องอ่ะจะไม่ได้อะไรเลยนะมันมีสูงมากนะครับ ที่น้องจะเป็นคนเปล่าๆแบบ เออ มหาวิทยาลัยก็ได้วะ สอบก็ได้วะ อย่างเงี้ย แล้วน้องไม่เอาทางไหนเลยเนี่ย น้องจะไม่มีเป้าหมายอะไรเลย แล้วน้องก็จะไม่เก่งทางด้านใดเลยเนาะ เออ ในระหว่างที่มหาวิทยาลัยปีหนึ่งอ่ะ พี่เรียนอ่ะ แต่พี่ไม่ได้สนใจวิชาที่พี่เรียนเลย กลับมาบ้าน พี่อ่านหนังสือที่จะไปสอบอย่างเดียวนะครับ ตอนเย็นเนาะ อ่านหนังสือที่จะไปสอบทุกเย็น ทุกค่ำคืน ทุกวันนะ ตื่นเช้ามาไม่อ่านครับ เพราะตื่นสายเนาะ แต่ถามว่ามหาวิทยาลัยทำไมพี่ถึงอยู่ได้หนึ่งปีเนี่ย การบ้านพี่ก็ทำส่งนะครับ งานพี่ก็ทำส่งอยู่ แต่ว่าพี่ไม่จริงจังกับมันอะ พี่ไม่เอา พี่แอนตี้เลย คือพี่ไม่เอา พี่ไม่ พี่ว่าพี่อยู่ไม่รอด เออ แล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริง พี่ก็สามารถทำได้เนาะ สอบติดเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับ เนาะ ในรุ่นที่ห้าสิบแปดเนาะ บอกรุ่นไว้ก่อน แล้วก็เป็นเหล่านาวิกโยธินรุ่นที่หกสิบนะครับ สำหรับ สำหรับน้องๆที่คิดว่าหนูยังคิดไม่ออกเนี่ย พี่ว่าน้องๆอ่ะรีบค้นหาตัวเองด้วยนะครับ โอกาสมันมีไม่มากนะครับ แล้วก็เวลามันมีไม่มาก แล้วก็เออ อย่างยุคเศรษฐกิจยุคนี้น้องคิดเอาละกันว่าน้องควรจะไปทางไหนนะ พี่ก็จะมาแนะนำคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อน ก็ไม่อยากให้น้องๆต้องคิดมากหรือท้อแท้เนาะ โอกาสเราอะถึงมันจะมีแค่น้อยนิด หรือไม่มีเลย หรือว่าต้นทุนเราไม่มีเลยอะ แต่สำหรับความรู้ความตั้งใจอะ พี่ว่ามันอยู่ที่บุคคลมากกว่า มันไม่ได้อยู่ที่พื้นฐานที่ให้เรามาเนาะ ถ้าน้องทำตัวแบบ เออ อยู่ตามเพื่อนกูสนุกสนานไปวันๆอย่างเงี้ย เฮฮาอย่างเงี้ย โอกาสที่น้องจะมาคิดได้อะ น้องจะมาคิดได้ในวันที่คนรอบข้างน้อง เพื่อนน้อง คนสนิทน้อง หรือว่าคนที่น้องอ่ะคอยย่ำยี คอยดูถูกเขาอะประสบความสำเร็จ แล้ววันนั้นแหละน้องจะคิดได้เองนะครับพี่ก็เอามาฝากไว้แค่นี้เนาะสำหรับใครที่มี อะไร สงสัยหรือว่าอยากสอบถามนะครับก็คอมเมนต์ไว้เนาะเดี๋ยวพี่มาอ่านแล้ว คลิปหน้าพี่ก็จะมาพูดให้ฟังเนาะสำหรับน้องๆที่จะจบใหม่ จบไปเป็นอนาคตนะครับของชาติเนาะหรือว่าอยากมีแนวทางหรืออยากมีข้อสงสัย ด้านต่างๆนะพี่อันไหนที่พี่พอแนะนำได้พี่ก็จะมาแนะนำให้ฟังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ